สวัสดีครับผมวี BIGBoat วันนี้อยู่กับพี่อู๊ดซึ่งจริงๆแล้วเรากำลังจะลง
บาฮา
บาฮากันนะครับ แต่ว่ารอเปลี่ยนหัวเทียน
อืม
เลยเปิดคลิปใหม่แม่งซะเลย
รองเท้าแตะ
นะครับ อ่า ลงเรือเรือเรือส้นตีน
ส้นตีน
เรือส้นตีน
เดี๋ยวติดปาก
บาจา
สวยเลยนะเดี๋ยวติดปากเขาโดนฟ้องกระจาย
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวใครๆก็ไปเรียกเรือส้นตีนเขา อันนี้ มันมีอย่างนี้คลิปที่ผมจะลงต่อไปก็คือ ZIP Boat ถ้าเรายังจำกันได้ตอนนั้นเราไปลองที่บึง บึงน้ำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อะไรนั่นลมแอนอะไรที่เราแซวกันอ่ะ
เออ นะฮะวันนั้น ถามตาอู๊ดว่าเมื่อไหร่จะออกขายได้ตาอู๊ดบอกว่าสิ้นปี
อืม
แน่นอนจนวันนี้ยังขายไม่ได้แต่
แม่ง อืม
ZIP Boat ตอนนี้เปลี่ยนรูปโฉมหมดเลย คือ ยังไงพี่อู๊ดเวลาว่างเยอะ
ว่างเยอะ
เปลี่ยน เมื่อก่อน
หรือทิ้งทำใหม่
ถ้าจะให้สังเกตนะครับเมื่อก่อนน่ะมันจะมี เขาเรียกอะไรอะ tower เรียก tower ให้ก็ได้
ไอติมวอ
<laughs> มันจะโค้งจากข้างหลังขึ้นไปข้างหน้า ดูแบบทรงแบบล้ำๆสมัยหน่อย แต่ตอนนี้ เปลี่ยนมาเป็น tower แบบนี้ละดูสปอร์ตขึ้น
ใช่
ผมว่าสวยกว่าอย่างเมื่อก่อน แต่เมื่อไหร่จะได้ขายถามจริงๆเหอะ
ก็ คาดว่าอันเนี้ย
คาดอีกแล้ว <laughs> คาดอีกแล้ว
แล้ว เสร็จแล้วดีไซน์เสร็จแล้วจริงๆเนี่ย
อ่า
หลายๆคนช่วยดีไซน์มีทั้งวีช่วยคิดเอ้ยต้องให้มันโฉบเฉี่ยวยังไงอะไรยังไง
อ่า อ่า
อ่าแล้วก็หลายๆคนก็ใครมาถึงก็เฮ้ยช่วยกัน
อ่าเติมนู่นเติมนี่
เติมนั่นเติมนี่กันหน่อย
คือจริงๆแล้วตอนนี้เรือลำนี้เดี๋ยวจะเอาไปลอง เดี๋ยวเราจะลงน้ำลองกัน เรือลำนี้พร้อมทำโมแล้วใช่ไหมพี่อุ๊ด
พร้อมทำโมแล้ว
พร้อมทำโมแล้ว
test ทุกอย่างโอเค
อ่า test ทุกอย่างโอเคหมดผมพูดถึงดีไซน์ก่อนเมื่อก่อนมีไหมพี่อุ๊ดอย่างเงี้ย
ไม่มี
ไอ้อย่างนี้ก็ไม่มี
ไม่มี
เนี่ยไอ้สันเสรินอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนไม่มีนะครับ
หลังคาถูกดีไซน์
หลังคาถูกดีไซน์ใหม่นะครับ
สไตล์อิตาลีหลังคาโปร่ง
หลังคาโปร่งแต่อันนี้คือเดี๋ยวจะต้องไปทำโมนะครับยังไม่ใช่เรือจริง
อ่าเป็นอะคริลิกซึ่งเวลาขี่เนี่ยมันจะมองท้องฟ้าได้
นี่อะไรอันนี้เดี๋ยวจะเป็นไฟไฟเดินเรือ
ไฟเดินเรือ
เขียวเขียวแดง
กับสปอตไลท์
สปอตไลท์อยู่ด้านบน
ฮะ
เกือบละ
เกือบเกือบแล้ว
<laughs> เกือบละ
อีกนิดนึง
นี่นี่ถ้าว่างกว่านี้อีกสงสัยเดี๋ยวได้เปลี่ยนแบบอีกพี่วุฒิพาไปดูข้างหน้าหน่อยเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ครับ
ที่เห็นเห็นสันนี่เพิ่มขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
คือไอ้สันพวกนี้พอเราทำจริงแล้วมันเพิ่มความแข็งให้กับเนื้อไฟเบอร์ตรงนี้
ส่วนหนึ่ง
อ่า
ส่วนหนึ่งเนี่ยเวลากระแทกน้ำเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องลด
อ่า
น้ำที่สอบขึ้น
เอ้เมื่อก่อนตอนแรกมีตรงนี้ป่ะนะผมจำไม่ได้แล้ว
เติมขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อันนี้เติมขึ้นมาหน่อยนึง
เพื่อเพื่อให้น้ำกระแทก
อ่า
เนี่ยมันจะไม่โดดเข้าไปหาคนขับ
อ่าฮะ แล้วก็หัวนี่เหลาอีกหน่อยนึง
อืม
นี่อะไรเนี่ยสแตนเลสเหรอ
เลส
อ่า
นะ ก็เป็น V shape
อ่าฮะ
ฮะ
ก็เพิ่มเติมพวกสันพวกอะไรคือให้มันแข็งแรงมากขึ้น
ใช่ แล้วก็เน้นแข็งแรงเสร็จเน้นก็พวกอ่าที่เวลาน้ำกระแทกขึ้นมาให้มันบานออกฮะ
อ่า ถามเมื่อกี้ก่อนความเร็วเท่าเดิมไหม
เท่าเดิม
เท่าเดิมใช่ไหมถึงยาวขึ้นก็ยังเท่าเดิมอยู่
ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนท้องไม่ได้เปลี่ยนเติมด้านท้ายขึ้นให้ยาวขึ้นประโยชน์ใช้งานมากขึ้น
อ๋อ อ่า ยังเท่าเดิมอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกัน มาด้านท้าย มาด้านท้าย มีดูด้านท้าย เดี๋ยวเราให้ดูว่าเวลาเสียบเจ็ตแล้วมันต่อยังไงเป็นยังไง เพราะว่าครั้งก่อนนะครับ ให้ดูแต่ในน้ำเราจะไม่เห็นว่าเจ็ตเสียบแล้วมันเป็นยังไง อ๋อ บันไดนี่ก็เปลี่ยน ติดไอ้นี่แน่ อ่า ขึ้นลงบันได
เอาไว้เวลา เพราะเวลาเขาชอบเวลาเล่นกิจกรรมก็ชอบนั่งท้ายกันอย่างนี้
อ๋อ นั่งท้ายลงไปเล่นน้ำแล้วก็ปีนขึ้นมา
อันนี้นั่ง อ่าปีนขึ้นมา
อ่าฮะ ไม่ใช้ก็ปิด อ๋อ มีไอ้นี่แล้ว ไอ้ที่ล็อก
ที่ล็อก
ตอนนั้นยังใช้ของรถของอะไรมาล็อกอยู่
ใช่
อ่า ก็เป็นสั้นๆนะครับ ล็อกกับเรือ เทคนิคของมันสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูก็คือ เทคนิคมันก็คือเอาเรือไปเสียบเสร็จแล้วก็เอาไอ้นี่มาล็อก ท้ายหูเจ็ตสกี
เพื่อเพื่อดึงให้มันเข้าไป snap ข้างหน้า
เพื่อดึงให้มัน อ่า ให้มันแนบเข้าไป แล้วก็จะมีตัวประคองข้างๆ อ่ะ ให้ดูนี้นะครับ นี่ใช่ไหมพี่อุ๊ด
ใช่
จะมี มันจะมีตัวนี้ประคอง
ซึ่งไอ้ตัว
ประคองสองข้าง
ไอ้สองอันเนี้ยกับด้านหน้าที่รับเนี่ย
อ่า
ย้ายเป็นจะร้อยรอบกว่าจะได้สวมเพราะฉะนั้นมองมันไม่ใช่คือเรื่องง่าย
อ่า
ใส่ไปปุ๊บไม่ได้ เรือมันเอียง เวลาคนดึงดึงเยอะ อันเนี้ยจะต้องบีบให้ได้พอดี เพื่อให้เรือเนี่ยมันอยู่
อืม
center ตรงกลาง
อ่า
ให้ได้ ให้กระบอกเนี่ยถูกตรงกับหัวเรือให้ได้
อ่าฮะ
บางคนดึงข้างนู้นมากกว่า
อ่า คือเรือมันจะบิดนิดนึงใช่ไหม เท่าเท่ากับทางน้ำของท่อเนี่ยจะเปลี่ยนละ
อ่า เรือมันก็แถ
อ่า
ดังนั้นไอ้ตรงตรงไอ้ไอ้ขอบสองข้างเนี่ย โอ้โห เป็นอะไรที่เหนื่อยและยากมาก
เพราะฉะนั้น เวลาเจ็ตสกีเปลี่ยนยี่ห้อหรือว่าเปลี่ยนไอ้นี่ ไอ้เนี่ย ไอ้ตัวข้าง ไอ้ตัวรับข้างนี่ก็ต้องมีเปลี่ยน อ่า แล้วแต่รุ่นไป
แล้วแต่รุ่นไป
อ่า
แล้วก็ที่ต่อท้ายว่ามาอีกสองฟุตก็คือถ้าเป็นถ้าเป็นอ่าที่วีลองของไอ้ลำอื่น
อ่าฮะ อ่า
อ่าเขาจะสั้น
เขาจะสั้น อ่า ตูดเจ็ตสกีจะโผล่ออกมา
ตูดจะโผล่
อ่า แต่นี่ตูดไม่โผล่
อ่า แต่นี้ตูดไม่โผล่คือเราเอาเจ็ตสกีเนี่ยใส่เข้าไปข้างในเพื่อเพื่อที่จะแบบจะมีพื้นที่ใช้
อ๋อ ผมรู้ละ แม่งออกมาคล้ายๆแพลตฟอร์มเรือ
อืม
ใช่ไหม มีพื้นที่ข้างหลัง ก็คือสามารถนั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้เล่นได้ ถ้าไอ้ตูดไม่โผล่อะ
จริงๆมึงอะพันกูกูออกแบบเผื่อเพื่อเรือไฟฟ้า
<laughs> ผมก็ <laughs>
<laughs> มันจะเป็น กูก็ขโมยเจ้าของ
เอางี้ พูดตรงๆพูดตรงๆอย่างนี้เราบอกกันตรงๆไม่ปิดบังคือผมอะจะทำเอา ZIP Boat มาทำเรือไฟฟ้า เพราะว่าด้วยความที่เจ็ตสกีลำแค่นี้มันสามารถเอา ZIP Boat วิ่งได้เร็วมากๆแล้วคนบรรทุกเป็นสิบเพราะฉะนั้นถ้าผมเอาเครื่องไฟฟ้าใส่มอเตอร์ผมก็เหลือนิดเดียวซึ่งไม่ได้จะเอาความเร็วเท่า
แล้วคนทุกเยอะมาก
ZIP Boat นะคือไปได้เรื่อยๆผมอยากจะได้เรือที่ประหยัดไฟวิ่งไปได้เรื่อยๆแล้วผมก็จะติดโซลาร์เซลล์ด้านบน
ที่ไอ้หลังคาหลังคาก็พยายามจะให้ใหญ่ขึ้น
ตอนแรกราคาจะเล็กกว่านี้ไม่ได้มึงต้องใหญ่เดี๋ยวโซลาร์เซลล์กูวางไม่ได้
อันนี้เดี๋ยวไอ้เจ้าของเรือมันฟังบอกตกลงมึงออกแบบให้กูหรือมึงออกแบบเผื่อพวกมึง
อันนี้คือโปรเจกต์ผมก็คือเรือไฟฟ้าที่จะใช้โซลาร์เซลล์วิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องชาร์จไฟ
คือเราทำอะไรอ่ะไม่ใช่ว่าเราจะไปไอ้นั่นเราคิดเผื่ออนาคต
เราคิดเผื่อเราเป็นคนมีอนาคต
มีอนาคต มันถึงรื้อไปรื้อมา อะไรเจ้าของเรือยังไม่รู้ความจริงหรอกว่า
เออเขาอาจจะรู้คลิปนี้ เดี๋ยวพอมันเป็นเรือไฟฟ้านะครับเราก็จะต่อเนี่ยเนี่ยแผ่นเนี้ยต่อลงมาแล้วก็ทำเป็น transom ขึ้นมา
มันก็ขึ้นมาเออ
จบ อ่าแล้วก็เปลี่ยนพื้นข้างในมันยุบลงไปอีก
อ่า
พื้นที่ข้างในมันก็จะ สูงขึ้น
แล้วก็ทรงมันก็จะสปอร์ตอย่างเงี้ย
จากอันนี้ อ่าแล้วทรงมันก็สปอร์ตอย่างนี้นะเป็นเรือไฟฟ้าวิ่งสบายๆชิวๆ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเรือไอริสสูตรเข้มข้น เราดูท้ายดีกว่าท้ายของ ZIP Boat เนี่ยเวลาใส่เจ็ตแล้ว ทางน้ำเป็นยังไงพี่อู๊ด
มันจะจุ่มเรือจะกดลงน้ำไหมทางน้ำมันจะวิ่งเหมือนเหมือนพวกเรือหางใบพัดไหม
อ่า วิ่ง ใช่ ข้างหน้าแหวก เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะพอคลื่นตีมันมันโดนไอ้ไอ้โดนไอ้สันของเราอะไอ้ตรงเนี้ย
น้ำจะไม่เข้าหา
น้ำจะไม่เข้าแล้วมันก็จะยกหัวขึ้นด้วย
หมดเลย
แม่งโคตรแรงเลย นี่แต่ความเร็วโอเคนะพี่อุ๊ดถือว่าเร็วมากเนี่ยพี่อุ๊ด เฮ้ยให้สักมันตามท้ายได้บอกว่าพี่อุ๊ด พี่อุ๊ด เรามาเล่นของยากให้ ZIP Boat กระโดดขึ้นซันนี่เอดีกว่า อ่าดูว่ามันฟันขึ้นเป็นยังไง ดูซันนี่เอออกตัวนะครับ เฮ้ยมันนิ่มเว้ยพี่โอ๊ต เฮ้ยมันลงนิ่มอ่ะพี่โอ๊ต นิ่มนิ่ม ลองดูอีกทีเนี่ย อ่าดูมันลงมันซวบลงไปเลย มันลงนุ่มไว้พี่อุ๊ด
มากเลย มันเหมือนว่าพอหัวมันลงเข้าไปหาคลื่น
อ่า
ช่องลงปุ๊บน้ำมันแหวกขึ้นมาแล้วไอ้น้ำที่แหวกเนี่ยมันไปอยู่ด้านข้างๆ
อ่ามันจะไปหยุด
ช่วยพยุงอีกที
ใช่
เออว่ะ
มันจะไม่ลงแล้วมันฟวบลงไปแล้วแม่งก็เด้งขึ้นมาปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้นะมันไม่เป็นอย่างนั้น
อันนี้ อันนี้กูจะโม้ว่ากูคำนวณหรือว่ากูฟุกวะ
<laughs> เฮ้ยเราคำนวณจากคอมพิวเตอร์
โอเคโอเค
คำนวณจากคอมพิวเตอร์ให้เรามีหลักการตอนออกแบบเรือครั้งแรกเนี่ยคืออยากให้มันนุ่มนวลแล้วก็กินน้ำน้อยเพื่อจะ
ลดแรงเครื่อง
ลดแรงเครื่องเพื่อจะให้เครื่องเจ็ตสกีเนี่ยสามารถขับเรือลำใหญ่ๆได้
อืมบรรทุกคนได้
นะครับ บรรทุกคนได้อย่างคลิปที่แล้วเนี่ยท้องเรือลำนี้ก็บรรทุก ไปสิบคนเก้าคนสิบคน
อ่าเก้าคน
นะครับซึ่งเรือไซส์นี้แล้วบรรทุกอีกเก้าคนกับเจ็ตสกีลำเดียว แต่ต้องบอกว่ารอบเครื่องก็สูงหน่อยนะน้ำมันกินเยอะหน่อยนะ
อ่า
อ่ากินเยอะกว่าปกติอันนี้คือเราต้องบอกกันตรงๆ
ก็เหมือนกับเจ็ตสกีลำเดียวแล้วคุณเอาคนอีกเก้าคนไปเกาะล้อมเจ็ตสกีอ่ะ
อ่า มันไปไม่ได้หรอกอย่างนั้นน่ะ
อ๋อใช่
ใช่ป่ะ อ่าเออจริงๆ ถ้าเจ็ตสกีเล่าคนขึ้นไปเกาะเก้าคนมันวิ่งไม่ได้นะพี่อุ๊ด
ไม่ได้วิ่งไม่ได้
อ่าแต่พอมาเสียบเนี่ยคนขึ้นเก้าคนมันวิ่งได้
มันวิ่งได้
เออ
อืม
เอาคิดกันง่ายๆว่ามันเจ๋งแค่ไหน
อืมไปแล้ว
เดี๋ยวจะเริ่มก๊อปโมขายแล้วใช่ไหม
อ่า
พอละพอละ
พอละเดี๋ยวมันจะเลยเถิดไปกว่านี้
อ่ะ ใช่ <laughs> เปลี่ยนแต่ดูแล้วเปลี่ยนโฉมไปเยอะมากจากจากแรกนะครับ
อ่า
ไปวันนี้ ZIP Boat แค่นี้แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันตัวจริงดีกว่า
ครับ
นะไปกลับบ้าน ZIP Boat bye bye เจอกันเรือลำหน้าครับผม
บ๊ายบาย
ตอนนี้เราอยู่ที่จันทบุรีนะครับปลายจันทร์อีกแล้วที่เราเคยมารอบนึงแล้วคืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตั้งแต่ต้นคลิป
อะไรนะ
เราให้ดูว่า ZIP Boat เนี่ยวิ่งฟันคลื่นเป็นยังไงใช่ไหมพี่อุ๊ด
ได้
อ่า ผมก็เกรงว่าคนจะสงสัยอีก แล้ว จากเจ็ตสกีซึ่งนั่งได้สองสามคน พอมาต่อเป็นเรือเสร็จแล้วลงไปได้กี่คน เดี๋ยวเราลอง ZIP Boat กันว่าลงยัดไปกี่คน
แล้ววิ่งในป่าอเมซอน
อ่าเอาเอาเอาเข้าป่าเลยเหรอ
เอาเข้าป่าเลยแล้วก็จะเลี้ยวตามโค้งตามอะไรดูซิว่ามันมันจะพุ่งขึ้น
ไม่ไปด้วยได้ไหมกลัวขึ้นกลัวขึ้นโบกลัวขึ้นฝั่ง
พี่วุฒิเดี๋ยวเราจะลองดูว่าฉี่กับท้ายเรือในชุดแตงโมเนี่ย มันจะตกน้ำมันจะพันใบจักจริงไหมเนี่ยผมมีนายแบบนะครับ นี่ผูก
เป็นไง ผูกผ้าเอวไปเลย
ผูกผ้าแบบแตงโมแล้ว
เออดูดิว่าผ้าเนี่ย
เป็นไงหน้าตาสวยพอแตงโมได้ไหม
เออ
แต่ไม่ได้ใส่อะไรนะ bodysuit
ฮะ บริสุทธิ์
ไม่ได้ใส่นะ
เอาเอาใส่หน่อยได้ไหมจะได้เหมือน
ไม่ได้กางเกงในยังไม่ใส่เลย
<laughs> ไปเดี๋ยวเราลงไปดูกันครับ ZIP Boat กับสิบคนจะเป็นยังไงเอาสิบหรือเอาเก้าดีวันนี้ครับพี่แสบ
สิบไปเลยครับไหนๆแล้ว
เอาสิบไปเลยไหนๆแล้วแต่ไม่ต้องถึงโหล
ครับ
<laughs> ไปเดี๋ยวเราลงเรือกันครับผม
ตาอู๊ดขึ้นทีเดียวนกหายหมดนะครับเขาจะให้ดูนกให้อาหารนกกันตาอู๊ดเป็นป่วน หายหมดเลย ไปอยู่ตรงนู้น คือมันเป็นความใฝ่ฝันกันนะครับ ว่าจะเอาเอาไอเนี่ยขึ้นไปบินกับนกแล้วเอาโดรนถ่าย จะได้รูปสวยๆไม่มีเหลือนก